สอแสงทองการช่าง podcast รายการพามือใหม่ไปซื้อบ้านกับสอแสงทองการช่าง สวัสดีครับ วันนี้จะพาทุกๆคนมาพบกับโครงการ The City ราชพฤกษ์ปิ่นเกล้า กับแนวคิดโครงการที่ว่า ประสบการณ์เหนือชั้น ผสานฟังก์ชัน บ้านเดี่ยวหน้ากว้างสไตล์โมเดิร์น เหมาะสำหรับทุกครอบครัว มาพร้อมกับฟังก์ชันการใช้งานที่ครบครัน ตอบสนองการอยู่อาศัยครอบครัวขนาดกลางถึงใหญ่ภายในโครงการให้ความร่มรื่นและมีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครัน บนทำเลถนนบางกรวยไทรน้อย ใกล้กับถนนราชพฤกษ์เพียง สี่ร้อย เมตร เชื่อมต่อเมืองสะดวกด้วยถนนรัตนทิเบศร์ กาญจนาภิเษก พระรามห้า ปิ่นเกล้า ใกล้ทางด่วนศรีรัชวงแหวนรอบนอก เอ็ม อาร์ ที สถานีบางพลู สิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ทั้งเซ็นทรัลเวสเกต เดอะวอล์ค โรงพยาบาลธนบุรีสอง โรงพยาบาลเกษมราษฎร์ The City ราชพฤกษ์ปิ่นเกล้า ราคาเริ่มต้น เก้าจุดเก้า ถึง สิบสองจุดเก้า ล้านบาท พื้นที่โครงการ สี่สิบเจ็ด ไร่ จำนวนยูนิต หนึ่งร้อยหกสิบหก ยูนิต ประเภทโครงการบ้านเดี่ยว สอง ชั้น พื้นที่ใช้สอย สองร้อยหกสิบสอง ถึง สามร้อยเก้า ตารางเมตร พื้นที่จอดรถ สองถึงสาม คัน แบบแปลนบ้านรัก บ้านเดี่ยว สอง ชั้น พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยเก้าสิบ ตารางเมตร สี่ห้องนอน สามห้องน้ำ สองที่จอดรถ แบบแปลนบ้านไพร บ้านเดี่ยว สอง ชั้น พื้นที่ใช้สอย สองร้อยยี่สิบห้า ตารางเมตร สี่ห้องนอน สี่ห้องน้ำ หนึ่งห้องนั่งเล่น หนึ่งห้องอเนกประสงค์ สองที่จอดรถ แบบแปลนบ้านรีทรีต บ้านเดี่ยว สอง ชั้น พื้นที่ใช้สอย สองร้อยหกสิบสอง ตารางเมตร สี่ห้องนอน สี่ห้องน้ำ สองห้องนั่งเล่น หนึ่งห้องอเนกประสงค์ สองที่จอดรถ แบบแปลนบ้าน Spaces บ้านเดี่ยว สอง ชั้น พื้นที่ใช้สอย สามร้อยเก้า ตารางเมตร สี่ห้องนอน สี่ห้องน้ำ สองห้องนั่งเล่น หนึ่งห้องอเนกประสงค์ สามที่จอดรถ แบบแปลนบ้าน Scenery บ้านเดี่ยว สอง ชั้น พื้นที่ใช้สอย สามร้อยเจ็ดสิบห้า ตารางเมตร ห้าห้องนอน หกห้องน้ำ สามห้องนั่งเล่น หนึ่งห้องอเนกประสงค์ หนึ่งห้องพระ สามที่จอดรถ สำหรับผู้ที่สนใจสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ โทร หนึ่งหกสองสาม หรือติดตามข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมของโครงการได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ พี ไทย ดอท คอม หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อที่เราจะได้มาอัปเดตโครงการที่น่าสนใจให้ได้รับชมกันต่อ และหากมีความคิดเห็นหรือข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัวโครงการ สามารถคอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างของคลิปได้เลยครับ สำหรับคลิปหน้านั้นจะเป็นโครงการในย่านไหน อย่าลืมติดตามและรับชมกันนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ